เนี่ยนะครับคือ อ่าเบาะจาก ดี ดี เค นะครับคันนี้ครับผมเป็นเครื่อง ดี เอ็ม ร้อยนะครับ อ่าเป็นตัวคาบูแดดที่ผมขายอยู่นะครับ พร้อมคอลีดมิโอนะครับดูฮะคือเอาใส่แล้วก็ปรับแค่รอบเดินเบานะฮะ ส่วนอ่าอากาศเขาหมุนมาให้รอบครึ่งแล้วนะครับ เราก็ใส่ได้เลยนะครับ ตัวมีแท่นปรับด้วยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับแท่นแท่นปรับอยู่ด้านในฮะต้องใส่แท่นปรับด้วยไม่งั้นอ่าตัวคาบูนี่จะหมุนจะหมุนองศาไม่ได้ฮะเราก็หมุนให้มันมาตรงแล้วก็ใส่ตัวรัดเข้าไปแล้วก็ใส่คาบูไปเลยเข้าเข้าไปเลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องปรับจูนอะไรใส่แล้วก็นิ่งเลยครับ ตามตามภาพฮะนี่ฮะคือคือชุดนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้นี่ตัวคาบูนะครับคาบูแดดฮะ คาบูแดดที่ผมขายอยู่นะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัว สี่ร้อยเก้าสิบบาทฮะดูฮะนี่ห่อมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับนี่นี่ นี่ตัวนี้ครับเหมือนกันเลยเนี่ย ที่ผมขายอยู่นะครับ เนี่ยผมก็เอาใหม่ๆนี่แหละ ใส่ให้เข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ มีในกล่องนะครับนี่ฮะครบชุดครับ ส่วนคอลีดมิโอผมก็อย่างดีนะครับนี่ แป้นปรับก็ อย่างดีครับ เนี่ยมีมีตัวบั๊ก ตรงตรงติดเครื่องด้วยนะครับ คอคอลีดนี่เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะคอลีดของผมเห็นไหมครับรูมันเรียบครับ ตัวนี้ผมหางานที่สวยที่สุดมาให้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปใส่ชาลีเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ นิ่งๆครับ บิดแบบ อ่าเรียบร้อยครับ เห็นไหมล่ะครับท่าน อ่าสนใจก็ทักมานะครับ มีทั้งชุดเลยนะครับคาบูแดดนะครับ อ่าใส่นิ่งแบบนี้ครับ บิดกระจายครับผม สวัสดีครับ นี่ฮะ โอ้เบาะสวยจริงครับ